อ้าวน้องพอใจมา อ้าว โอ้ทักทายน้องพอใจแล้วนะคะตอนนี้จุ๊บกันหน่อย คิดถึง น้องงามโชคขึ้นไปรับแม่วาสนาถึงข้างบนเลยนะคะตอนนี้ แม่วาสนากับน้องพอใจก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อ จะถอยรถลงนะคะ พบกับเราช่อง Ole FC Thailand นี้แม่วาสนามาถึงบ้านแล้วกับน้องพอใจ พ่อจะ กำลังถอยรถ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ให้แม่วาสนากับน้องพอใจลงนะคะตรง นี้กองดินตรงนี้นะคะ นี่ แม่วาดแม่วาดแม่วาดมาบ้านแล้ว แม่วาดเหนื่อยไหมน้องพอใจเหนื่อยไหม เดินทางไกลอยู่นะคะ พอ โอเค เอาไอ้นั่นกั้นรถลูก เอาไม้หนุนโลก่อนนะคะตอนนี้ ไม่ เอา พอเลยพอแล้ว ถอยมาถอยมา
โอ้ยกิน เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินตรงไปตรงกำแพง เอาตรงไปตรงไป หักตรงนึงหักตรงนึง
พอ
โอ้โหรุนรอรุนรอรุนรอ
โอ้ป้าแก้วตา ร้องรับแล้วนะคะตอนนี้ น้องพอใจเหนื่อยไหมลูก แม่วาสนาเหนื่อยไหม สงสัยจะเหนื่อยนะคะเพราะว่า เดินทางไกล ระยะทางไกลอยู่ เอาเปิดท้ายลูกเปิดท้ายเลย อากาศหนาวนะคะทุกคน เย็น อ้าวพี่เวีย พี่เวียลงมาพี่เวีย เป็นไรหรอมันนี่เรียนอยู่
เรือจริง เดี๋ยวให้งามโชคมารับแม่นะ
เดี๋ยวน้องงามโชคจะมารับแม่วาสนานะคะ
แล้วมันใคร ไอ้บ้านเนี่ย ไอ้บ้านเนี่ย
ตอนนี้ให้พี่เสียไปเอาน้องงามโชคมารับ แม่วาสนากับน้องพอใจนะคะ
แม่ว่าแม่ถูก
หนาวนะคะอากาศหนาวดูอู้ แม่วาสนาขาสั่นเลย ตอนนี้น้องงามโชคก็มาแล้วนะคะมาแบบมอมแมมเลยนะคะ มารับคุณแม่แล้วแม่จ๋าลงมา น้องพอใจลงมาแล้ว โอ้ยเรียกแล้ว แม่จ๋าลงมา โอ้ยไปรับแม่จ๋าบนรถเลยโบ
ยังไม่ได้ขึ้นมาเว้ย
<laughs> ไปรับแม่จ๋าบนรถเลยโอ้ดูอะนั่น
ลงก่อนเด้อ
น้องพอใจมา
โอ้ใครมารอรับเนี่ยใครมารอรับเนี่ย
น้องพอใจ อ้าว โอ้ทักทายน้องพอใจแล้วนะคะตอนนี้จุ๊บกันหน่อย คิดถึง
กันจะเซอร์ไม่รูดก็เปียนาเปียนาเห็นน้องมาพี่ลองรูดตัว
คิดถึงนะคะ
เนี่ยพาไปเพื่อน พาไป
อ้าวมาพี่งามโชคมารับน้องพอใจแล้ว
ใครมารอรับเพื่อน มารอรับแม่ด้วย
มาพอใจลงมาละลงมา มามามา
มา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 
มามามาพี่งามโชคมารับแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก่ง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  เก่งเก่งเก่งละมา
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆ
น่ะกี่เฮ้ย เก่ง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 
ไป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 
งามโชคมารับน้องกับคุณแม่นะคะ
เออ
เก่งเถอะวะ เก่งเถอะวะเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อน ไปเลย รอคุณแม่ก่อน โอ้พอใจเห็นจัมโบ้พอใจเห็นจัมโบ้ <laughs> เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก
จำเหรอ นี่ว่ายุ่ง
โอ้น้องงามโชคขึ้นไปรับแม่วาสนาถึงข้างบนเลยนะคะตอนนี้ โอ้ งามโชคกับขาสั่นเหมือนกัน <laughs> อากาศเย็นมากเลยนะคะหนาว อ้าว อยากขึ้นไปกับพี่งามโชคด้วยอ้าว อ้าว พอใจลงมาลูกพอใจลงมา ตอนนี้น้องเวียซุปเปอร์เทนก็ขึ้นแม่วาดลงมาแล้วนะคะ พาแม่วาดลงมาจากรถ อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวพอใจก็จะไปไหนนั่น พอใจจะขึ้นรถไปอีกแล้วมามามา พอใจอยากขึ้นรถ มาบ้านมามาบ้านมา ตอนนี้แม่วาสนากับน้องพอใจก็ลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่กับน้องก็น่าจะเหนื่อยนะคะกับการเดินทาง
ดีใจดีใจดีใจ
แม่
ดีใจดีใจดีใจ
แก้วตาดีใจนะ คุณป้าทักทายกันนะคะทีนี้
ถึงบ้านแล้วครับผม ดูเขาดีใจกันหมดเลยเนี่ยหายเหนื่อยเลยไม่ว่าหายเหนื่อยเลย
แม่วาดหายเหนื่อยเลยแต่ขาสั่น
แต่ว่ายังหนาวอยู่ขาสั่น
ขาสั่น
ให้ยืนตากแดดสักพักนะครับยืนตากแดด
นะคะ เดี๋ยวให้เขา
ให้เขาอบอุ่นนะครับผม
ตากแดดให้อุ่นร่างกายแป๊บหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ตอนนี้ก็ให้แม่วาสนา
ตากแดดหนาวหนาว
ตากแดดอุ่นร่างกายแป๊บหนึ่งเพราะว่าอากาศหนาวเย็นนะคะขึ้นรถมาก็
ไม่ว่าหนาวไม่ว่าหนาว
เหนื่อยล้านะคะทั้งแม่วาสนาและน้องพอใจ เดี๋ยวให้เขาตากแดดแป๊บหนึ่ง จะได้อุ่นร่างกายอบอุ่น งามโชคงามโชคได้ยินเสียงย่านี่มาเลย ไปนู่นอะไรลากไปนู่น เอากินคนเดียวนะ มากินคนเดียวเลยนะนี่ โอ้ย กลัวไม่อิ่มบ่กินคนเดียวนี่ กลัวคนเขาแย่งบ่
เอ้
เอ้ย
ย
ได้มาเล่
ป้า
นดินฝุ่นตลบเลย
คุณป้า คุณป้ามีสมาชิกเพิ่มนะคุณป้านะ
ป้าต้องเลี้ยงลูกเพิ่มอีกว่ะ
ดูคุณพ่อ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 สงสัยแล้วคุณพ่อสงสัยแล้วยืนมองเลย
นู่น
คุณพ่อยืนมองเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเยอะแยะเลย
คุณพ่ออยู่นู่นนะคะ
มาจากไหน
นี่ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเด็กเยอะแยะเลยนะ
พอเรามาถึงบ้านใช่ไหมฮะงามโชคเขาก็ไปรอรับคุณแม่กับน้องพอใจนะ ขึ้นไปรับบนรถลงมาเลยนะโอ้โหสุดยอดเลยงามโชคเลยนะ
คิดถึงเนาะ
เฮ้ยคิดถึงแรงคิดถึงแรง
คิดถึ งแม่คิดถึงน้องพอใจเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันเนาะ
วัดหลักเบิ้ลอะไรวัดเนาะ มันตึกเลย หนาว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 
อากาศหนาวเดี๋ยวให้เขา อุ่นๆก่อนแป๊บนึง
ดู นี่ดูหุ่นพี่ฮิ ดูหุ่นพี่หุ่นน้องดิโอ้เฉย มาอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวเขาจะอ้วนนะลูกนะนะหนูกระจายกระร่องแร่งแล้วนะเนี่ย
พี่กลมดิกดิก เดี๋ยวก็มามีเนื้อหนัง เดี๋ยวก็อ้วนเหมือนพี่งาม
โชคเอ้ย นี่ก็กินพอได้ของกินปุ๊บไม่สนใจโลกเทวดาอะไรเลย มากินด้วยกันมาเอามา
ไม่สนใจใครอ่ะ ฉันจะกินอย่างเดียว
ฉันก็จะเล่นแต่ดินอย่างเดียวเลย
เอ้ยหนาวหนาวหนาว
เอา ดูพอใจดิพอใจเออโอ้โอ้โอ้
น้องพอใจ
โอ้โอ้โอ้
ทักทายป้าแก้วตานะคะ เพราะว่า ช้างทุกเชือกที่อยู่ตรงนี้เขาจะอยู่ร่วมกันมาก่อนนะคะเขาก็จะ คลุกคลีกันแบบนี้ประจำตอนที่อยู่ ปางช้างอโยธยานะคะ อุ้ยเห็น ป้าแก้วตากระจุบไม่วาสนา ทักทายน้องเวีย เดี๋ยวเราก็จะให้ เขาพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าในระยะการเดินทาง เราก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Ole FC Thailand ด้วยนะคะ ฝากครอบครัวเล็กๆอยู่ในอ้อมกอดของ FC ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า